อย่างเป็นทางการ เอซีมิลานเปิดตัวพูลิซิกเสริมแนวรุกคริสเตียน พูลิซิกกลายเป็นสมาชิกใหม่ของ เอซีมิลานอย่างเป็นทางการ หลังการเซ็นสัญญาร่วมทัพด้วยสัญญา สี่ ปี พร้อมออปชั่นต่อสัญญาเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีเรียบร้อย ตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีเซ็นสัญญาระยะยาวกับ เอซีมิลาน หลังจากทัพปีศาจแดงดำสามารถตกลงค่าตัวกับเชลซีได้เรียบร้อย โดยเบ็ดเสร็จแล้วเชลซีได้ค่าตัวทั้งสิ้น สิบแปดจุดแปด ล้านปอนด์ หรือประมาณ ยี่สิบสอง ล้านยูโร โดยแบ่งออกเป็นค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร บวก สอง ล้าน ในส่วนของ add-on และยังมีในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการขายนักเตะในอนาคตอีกด้วย โดยนักเตะจะสวมเสื้อหมายเลข สิบเอ็ด มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ในที่สุด ผมก็ได้มาที่นี่ มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม การได้ลงเล่นในทีมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ได้เห็นสนามซ้อมที่มีความพร้อมอย่างยิ่ง มันเป็นอะไรที่พิเศษมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้ ตอนผมได้ทราบว่าผมได้รับข้อเสนอจากมิลาน ผมก็สนใจอยากจะมาร่วมงานด้วย เพราะพวกเขามีประวัติศาสตร์มากมาย และยิ่งได้คุยกับสเตฟานโน ปิโอลี ผู้จัดการทีม และทราบแผนงานของเขา และเขาต้องการผมมาร่วมงานด้วย มันก็ยิ่งรู้สึกดี การย้ายมาร่วมงานกับมิลานครั้งนี้ทำให้พูลิซิกได้กลับมาร่วมงานกับอดีตนักเตะเชลซีหลายคนที่ย้ายมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นโอลิวิเย ฟิคาโย โทโมริ รวมถึงรูเบน ลอฟตันซีกที่ย้ายมาก่อนหน้าเขาเพียงไม่กี่วัน โดยค่าตัวการย้ายทีมของพูลิซิกลดลงจากในปี สองพันสิบเก้า ที่เชลซีดึงตัวเข้ามาร่วมงานจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยพวกเขาเซ็นสัญญาพูลิซิกด้วยค่าตัวถึง หกสิบสี่ ล้านยูโร ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ